สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน OFFlClAL ครับ เฮ็ดหยังอะ
กินตำบักโมง ตำบักโมง
อุ๊ย ตำบักหุ่ง
บักโมง
บักโม
บักโมง
มะโมง
บักโมง เจ้าผู้ใส่บักโมง
บักโมง
บักม่วง
เออ มัน มันเป็นจั่งซี้เนาะ มันสิเป็นโมง
บักมุง
โค้ง โง้ง โค้ย โอ๊ย อีแหล่เผ็ดจนไห้เลยวะ
หัวชิงไค รู้จักบ่หัวชิงไค
ฮะ ตะไคร้ ยายก็เอิ้น แถวนั้นมันเป็นส่วย <chuckles> แถวบ้านอยู่แหม
บ้านยายฉันอยู่มุกดาหารเด้เป็นผู้ไทย
ขับจากบ้านแก่งเหลือหัวใจน้องเหียที่มุกดาหาร
เดือนหน้า ถ้าเล่นอยู่สกลเดี๋ยวจะพาไปบ้านเดี๋ยว เราจะพาไปทำคลิป
ฝัน อีหลี บ่ตื่น
เอาเหรอ งั้นเดี๋ยวให้แม่ทำกับข้าวมาให้กิน
ได้
เดี๋ยวก็ไม่ได้กินอีกจัดของอีก ไม่เพราะว่าจากงานมาบ้านก็ประมาณแม่บอกว่าประมาณห้าโล
มัน ห้าโลว่าติ
ใช่
ก็ไม่ไกลนะ
มีแก๊ปอยู่
เลิศ
อ้วน อ้วน อ้วน
โอ้ย
ซื้อน้ำให้หน่อย น้ำน้ำส้มไอ้ขวดอันนั้นน่ะ แต่ใส่แก้วนะ ขวดเงี้ยวๆแหม เออ แต่ว่าใส่แก้วเด้
แจ้งข่าวรายวัน อีแหล่เกิดหยังขึ้น
ตังหาย
ตังหายจักพัน
ไม่ถึง ในกระเป๋ามีสองร้อยกว่าบาท
จักบาท หายเบิด
หมดกระเป๋าเลย
ยันเหรียญ ยังไว้ให้แต่กระเป๋าว่าติ
กับบัตรเครดิต กับบัตรประชาชน
มันยังไว้ให้เฮ็ดหยัง
ถ้ามันรู้รหัสมันก็กดหมดแล้วเลย
แล้วแอปธนาคารเป็นไรใช้ไม่ได้ มันเป็นแบบใด
มันไม่ใช่เบอร์มันเลยเข้าไม่ได้
ใช้เบอร์ใคร
เบอร์พ่อเกมดิ
เบอร์ใหม่อ่ะ
เบอร์ใหม่อยู่ไหนอยู่กับพ่อเกม
อยู่นี่ แต่เบอร์เก่ามันอยู่เครื่อง กับพ่อเกม
แฮ่งหยือ แฮ่งบ่ อั่น ส่วง แฮ่งบ่ส่วงเข้าคือเก่า
มันหลาย มึงอย่าบอกให้มันหลาย
<laughs>
ตนมันแน่
รู้โตนอยู่พ่อ <chuckles>
ตอนนี้บ่มีอารมณ์ หัวเราะ
บ่มีอารมณ์ร่วม เข้าใจ
เดี๋ยวคืนนะ
เว้าพื้นว่าซุมขี้ลักมันก็ลักดี
เออบ่ยากดอก
ลักเด่น ลักโพดลักโพ อั่น
นี่เพื่อนรัก
มีอิหยังสิเว้ากับคนซุมขี้ลักแหน่
อ่า อยากเว้าหยังวะติ มึงเก่งอีหลีมึงขึ้นไปลักเทิงเวทีเลย เก่งอีหลีขึ้นมาเทิงเวทีเลยอยากรู้กันว่าไผลัก
เอ้ย
นี่ iPad กูนี่ล่ะนี่กูกูเบิ่งนี่ขึ้นมาลักเลยกูเบิ่งโน้ตซุมื้อนี่
<chuckles> สิทำท่าไปเหี่ยวว่าติ
บ่กูบ่ทันว่าอิหยังกูสินั่งเบิ่งเลยมึงสิลักจั่งใด
<chuckles>
มึงขึ้นมาลักโลด
มันใหญ่โพด มันลักบ่ได้
โอ๊ยเหน็บใส่ขี้แฮ้ก็มีซีรีส์แล้ว iPad กูน่ะ
มัน โอ๊ย ไหล่เขาบ่แม่นไหล่เจ้า
เออมาลักโลดเก่งอีหลีผมขึ้นมาเลิกลักเทิงเวทีผมเก่งอีหลีมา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 
<chuckles>
เบิ่งหน้ากูไว้นี่เบิ่งหน้ากูไว้
<laughs>
ขึ้นมาลักเทิงเวทีนี่มามาเก่งหลายน่ะ
โพดโพเนาะ
มึงมาโลดมึงมาโลด
คิดว่ามันสิเบิ่งบ่
ฮะ
คิดว่ามันสิเบิ่งช่องบักฟลุ๊คบ่
มึงก็ต้องเบิ่งอยู่แล้วแหละ
เบิ่งติ
เออ
เรียกกันเรียก
มึงเก่งมึงเก่งจริงมึงขึ้นไปบนเวทีสิไอ้สัส
ภาวนาให้เห็น เศร้าหมองเลยพี่น้อง
เดี๋ยวถ้วยไปคืน
ดี
เดี๋ยวจะไปถ้วยคืนแม่ก่อน
ดีที่ว่ามันไม่ ดีที่ว่าไม่เอาเงินสดไว้ทั้งหมด
ไม่แต่แต่ในบัญชีอะนางมีอยู่
ยะ
แต่
เออ
แต่แอปแอปใช้ไม่ได้
ถ้า แอปมันใช้ไม่ได้ ก็ยังว่าดี ถ้าเกิดเอาไว้เบิด หายเบิดนี่คือเรียบร้อยเลย
อันนี้คือคลิปนี้อย่าดราม่าหนูนะ
คลิปนี้บ่มีไผดราม่าดอกลูก เขามีแต่สิ
มันมีมันมี มันมีอยู่
ก็ช่างเขาเป็นหยัง เดี๋ยวด่าให้ดอก
ก็
เริ่มศูนย์แล้ว
อย่าอย่าดราม่าหนูนะ เพราะว่า อันนี้รู้อยู่ว่าเกิดความผิดตัวเอง แต่ว่า ตอนแรกอะคิดว่าตัวเองใส่กระเป๋ามาแล้ว หยิบเอาหยิบมามาแล้ว
อา
แต่มันน่าจะตกไง
คิดว่ามันน่าจะตก แต่มันก็ไม่ได้ตก มันหาย
ไม่หมายถึงกระเป๋าอะ ตอนแรกอะเอาใส่ถุงไว้แล้ว
แต่มันตก
เด้อตกอยู่ตรงเบาะกระเป๋าอะ
ตกอยู่เบาะเทิงรถบัส จับมือไผดมบ่ได้ดอก มันหลายคนแม่นบ่ ในช่องนี้ไม่มีใครกล้าดราม่าหรอก เพราะบักฟลุ๊คไม่ตอบโต้ มันไม่สนุก มีก็มีเท่านั้นล่ะ มีอยู่คนสองคนเท่านั้นล่ะ มันบ่ได้ดราม่าหลาย ถ้าเกิดจะให้สนุกนะ เจ้าของช่องต้องตอบโต้ด้วย แต่ช่องนี้บ่ตอบแหล้ว ตอบเฮ็ดหยังเนาะ
คือแบบน้ำตาไหลเลยอะ
มันก็แน่นอนอยู่แล้ว เราหามาพักน้ำพัก ไอ้ น้ำพักน้ำแรงเรา
ตอนแรกครูครูบอกว่าอะไรอะ เปิดให้เบิก แต่ฉันไม่อยากเบิก แล้วทีนี้พอมารู้ตัวว่าตังค์หาย
ท้อแท้ มันต้องระมัดระวัง เพราะว่าขี้โจรขี้ขโมยช่วงเนี้ยมันหลาย มัน มันหลายขึ้น มัน มันไม่เหมือนตอนช่วงเปิดวงใช่ไหม
ไม่ได้เยอะนะ มีอยู่คนเดียว
ฮะ
ฉันรู้ด้วย
รู้ตัวแต่
แต่แค่จำไม่ได้แค่นั้น
แต่หาหลักฐานบ่ได้
ใช่
บ่มีหลักฐาน
มีอยู่คนเดียวนี่แหละ
อา เก็ต เข้าใจ ทีหลังน่ะทำสัญลักษณ์ไว้กับแบงก์ ตรวจสอบได้ ซุมื้อนี้เอาตังไว้ก็เฮ็ดสัญลักษณ์ไว้กับแบงก์ตั่ว
คือเก่า
ฮะ
มันเอาไปมันก็เอาไปใส่เลย
อืม เชื่อสิมันต้องมีหลงเหลือบ้างแหละ ระดับบักฟลุ๊คแล้ว ลองเฮ็ดเบิ่ง รับรอง กู๊ด เฮ็ดมา
ได้แป้งแต่งหน้าแล้วนะ
ฮะ
ได้แป้งแต่งหน้าแล้วนี่
แปรงแต่งหน้า
เออ
ลงรองพื้นซะก่อนลูก
ไม่ได้แล้วเหรอ
ยังเลย พัสดุเขายังไม่เอามาส่งเลย สิบ่เงินออกพู้นติ
เอาอีกแล้ว แม่ให้
ฮะ เพิ่มอีกแล้วติ
ตามบักมง
อีกแล้วติ
ตามบักมงแม่ให้ อร่อย
เก่าเหรอ
<laughs> เห็นไหมมันก็กินเหมือนเดิมเลย
ทั้งกินทั้งให้
แล้วมันเสียหายก็
สุดบ่ ไม่หรอก มันเป็นคนที่กินจุกจิก
ใช่ แต่ไม่อ้วน
หยังสิบ่อ้วน ซุดจนว่าเป็นข้าวต้มมัดพอแรงแล้ว
ฉันไม่อ้วนไง
ไม่ แต่ว่าเขา แต่ว่ามะม่วงมันไม่อ้วนไง มันไม่มีไขมันไง
ใส่ตัวนี้ไหมไม่เอามันรัด ใส่ตัวนี้ดีกว่า ใส่รัดใส่มากมากใส่รัดมากมันเหงื่อออกแล้วมันคัน
ดูชุดใหม่นะ มันจะแตกไหม
ไส
แค่นั้นแหละชุดใหม่
ชุดใหม่นี่มาจากไหนนี่
ซื้อดิ
จักบาท
สามพันห้า
สามพันห้า เอฟ ซี เห็นไปนี่
ยัง
เออเดี๋ยว
เพิ่งได้เมื่อวาน
เพิ่งได้เมื่อวาน
ยังไม่ได้ใส่คืนด้วย ยังยังไม่ได้ใส่ถุงเท้าเลย
อืม ถ้าเบิ่งพี่น้อง ถ้ามีโอกาสผมสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้นะครับ
มันมีโอกาสมันมีโอกาสหลายวัน
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลก์
มันมีโอกาสนานแล้วแต่เธอตื่นเธอเธอตื่นไหมไม่ตื่นไง
กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ